แล้วเราก็ไม่
สวัสดีครับสบายๆกับบ่าวเตยครับพี่น้องครับ
ไม่พี่คิงเอาโซดาให้หน่อย
เดี๋ยวมื้อนี้ นะครับนั่งเล่นอยู่บ้านกันนะครับมีน้องสาวมาหานะครับมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดเมนูพิเศษ ให้บ่าวเตยกินนะครับพุ่นละ ก็นั่งอยู่ทางหลังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าเป็นผู้ใด เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังให้บ่าวเตยกินอยู่นี่ครับกำลังนั่งเถียงกันอยู่ข้างหลังครับไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสาวๆเพิ่นสิเฮ็ดเมนูอีหยัง ให้บ่าวเตยกินครับมื้อนี้ครับไปเบิ่งกันครับ วัตถุดิบวันนี้ก็คือปลาหมึก
ปลาหมึกค่ะวันนี้ตำเกาเหลาทะเลนะคะ
กับกุ้ง
อ๋อตำ
รับรองว่าแซ่บ
รับรองว่าแซ่บแน่นอน
มาก
อันนี้แนะนำชื่ออย่างคนสวยนี่ชื่
ตองลี่ค่ะ
อน้องตองลี่
Yes sir วันนี้เราได้
นี่แหละครับอีกคนนึงชื่ออะไรเอ่ย
ตัวนี้ไม่ต้องแนะนำเขาก็รู้แล้ว
ฮะ
อันนี้เขารู้แล้ว
อันนี้เกลี่เหรอ
โอ้ยไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
สาวเก๋เขารู้อยู่แล้วค่ะออกช่องบ่อย
อ่ะเสร็จแล้วจะเฉย
แต่เฉย
ได้เลย อ่ะจะเฉย
เกาเหลาใช่ไหมครับน้องตอง
ตามเกาเหลาแต่ว่าต้องเอาไปลวกก่อนแป๊บนึง
ตำเกาเหลา
ทำไมถึงเรียกตามเกาเหลาเพราะไม่มี
ว่าไง
เพราะไม่มีเส้นไง
เส้น
ไม่มีเส้น
จ้า
ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวไม่มีเส้นเขาเรียกว่าเกาเหลา
ใช่แล้ว ถ้าใส่เส้นปุ๊บเป็นส้มตำ
อ๋อ เป็นส้มตำทันที
Yes sir จริงๆอ่ะแถวบ้านอ่ะพี่เต้ยรู้ไหมว่าเขาจะใส่พริกอะไรพริกแห้ง
อ๋อ พริกแห้ง
ใช่เพราะว่ามันจะได้หอมแต่อยู่นี่เราก็เอาตามสบายๆนะ
อ๋อ เอาตามสบายเอาที่มี
ใช่ที่มีเราหยิบอะไร
อ๋อ ครับก็มีอันนี้ด้วยอันนี้ก็คือ
แถวบ้านพี่เต้ยเรียกอะไร
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งหูกระต่ายค่ะ
อันนี้เขาเรียก นะ
ผักชีหูกระต่าย
ผักชีหูกระต่าย
อีสานเรียกอะไร
แถว ผักชีฝรั่งผักหอมปี
หอมเปย์เคยได้ยินคำว่าหอมเปย์แต่ว่าถ้าบ้านตองเนี่ยจะเรียกว่าผักชีหูกระต่าย
ผักชีหูกระต่ายแถวไหนบ้านตองแถวไหน
ใช่ พิจิตร
พิจิตรแถวพิจิตรก็จะเรียกผักชีหูกระต่าย
ใช่
ถ้าใครไปพิจิตรถ้าบอกว่าไปหอมปีนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก <laughs> หอม
ผักชีหูกระต่าย
ผักชีหูกระต่ายนี่ได้ตัวนี้แน่นอน
ใบเลื่อยหูกระต่าย
ผักชีไปเรื่อย อันนี้ก็คือจะเอามาหั่น
หั่นก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปล้าง
อ๋อนี่มาหั่นนี่
อ่ะเจ้อ่ะดู
เป็นการจะชิมปลาหมึกดิบให้ดูใช่ไหมที่ไปลวกมาเรียบร้อยแหม
มีไปใช่
ปลาหมึกกับกุ้งโอ้ยฟังเสียงตำก่อน
บอกว่าตำเก่งค่ะจะบอกเลย
นี่ อันนี้โมโหใครมาไหมเนี่ย
ไม่
มันถึงใจ
ตำทีผีบ้านผีเรือนหนีอ่ะ
หนีหมดแล้วเจ้
หลวงพ่อก็ไม่อยู่ตอนเนี้ย
ไปทุดงหมดแล้วจ้ะ
ไปทุดงหมดแล้วล่ะ
อันนี้ตำใส่อะไรบ้างเนี่ย
ใส่พริกกระเทียม
ตำใส่โคกใส่โคก
ใส่ครก
ใส่โค้ก
ถ้าตำใส่หม้อตำไม่ได้นะต้องใส่
ไม่ได้เดี๋ยว
ไม่
หม้อไม่ได้
แตก
น่าถามเลย
ต่อไปนะคะ
อ้าวก็บอกแล้ว
นี่ก็เอาถั่วลงไปเนาะ
ถั่วลงไป
จ้า
ถั่วลงไป
ถั่วฝักยาวนะคะ
ถั่วฝักยาวเสร็จแล้วก็อันนี้มะเขือเทศนี่ใส่พร้อมกันไหม
ไม่ต้องโขลกมากแล้ว
มีตำพริก แล้วก็กระเทียม
ก็ตำเครื่องเทศเหมือนที่เราตำส้มตำเลย
น้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาว
น้ำมะนาวใส่เลยไหมยัง
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
น้ำปลาร้าแล้วแต่นะคะ
อืมอันนั้นน้ำมะขาม
เอาน้ำมะขามเปียกดีกว่า
นี่น้ำมะขามเปียกน้ำปลาร้า
เออ
อุ้ยทำไมสีเหมือนปลาร้าเลยอ่ะ
อยู่นี่
อ้าวสีมือครับ
ชิมได้ชิม
นี่
ใส่นะ
เยอะแล้วเนาะ
แล้ว
ต่อไปก็
ใส่ตอนได้
นี่ฮะ
น้ำตาลทรายปี๊บ
เป็น น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ จริงๆใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้ว
น้ำตาล
อันนี้มันหอมกว่า
มันไม่ค่อยอร่อย
ปี๊บหอมกว่า
อันนี้มันหอมกว่า
ต้องน้ำตาลปี๊บมันถึงจะอร่อย แล้วแต่สะดวกอะค่ะคุณ
ไปครับ
เออนะ
ผู้ชม บอกเลย แล้วแต่ท่านนะคะมีอะไรก็กินไปเถอะ ใช่นะคะคือแล้วแต่คนจะชอบเพราะสูตรนี้ก็แล้วแต่เราเหมือนกัน
อ่าฮะ ไม่เอาจริงๆในสูตรนี้มันจะงงๆหน่อย
อย่าใส่น้ำตาลเยอะนะเดี๋ยวเบาหวาน
อันนี้ไม่เยอะนะอันนี้ไม่เยอะใช่ไหมเนี่ย
เลยใส่ไปเลยใส่อีก
ไม่เยอะค่ะ
อ๋อประมาณนี้
เจ๊เดี๋ยวก่อนชิมก่อน
มันไม่หวานหรอก
เจ๊กินหวานอ่ะ
มันไม่หวานเปรี้ยวสีมันต้องเปรี้ยวหวาน
เดี๋ยวก่อน
เสร็จแล้วก็น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขาม
ทัพพีหนึ่ง
เอาชิมก่อน
หนึ่งทัพพีเหรอ
เดี๋ยวไหม ลองดูว่าท้องจะเสียไหม
ไม่เสียว่ะ
ทัพพีหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ
กันเองกับมือ
น้ำมะนาวหนึ่งทัพพี
เหมือนกันเท่ากันเลยพี่น้อง
ส่วนน้ำปลาร้าแล้วแต่คนชอบว่าจะต้มสุกหรือไม่สุกแล้ว
นัวเนาะ
อืม
แต่ของเราคือเรามีอย่างนี้แถวบ้านเราก็ซื้อ
แต่ แบบสำเร็จแล้วหาซื้อเป็นขวดเอาสะดวกสบาย
อ๋อ
จ้ะ
โควิดช่วงเนี้ย หา
ก็แนะนำไม่ให้คุณผู้ชมออกไปนอกบ้านนะคะช่วยกันล็อกดาวน์
ทำกินในบ้านนี่แหละเนาะ
ทำกินที่บ้านใช่ของก็
ใช่
เออ
สั่งมาเขาส่งแขวนไว้หน้าบ้าน
ใช่ แล้วแต่ความใช่ค่ะ
ตากแดดไว้ครึ่งวัน
จ้าฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
เมื่อกี้เดินออกไปจากบ้านก็เดินยืนตากแดดอยู่ครึ่งวัน
จ้า
นั่นแหละ
หน้าดำหมดเลย
ใส่ลงไปใส่อีก
มา หนึ่งใส่ไปเยอะแล้วแต่
แสบเนาะ
อืม
เอาใส่น้ำปลา
แล้วก็น้ำปลาอีก
น้ำปลา
น้ำปลาต้องใส่
น้ำปลาไปอีกหนึ่งทัพพี
พอ
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะล่องหนนะคะเราต้องใช้แบบว่ามีวิชาในการชง
นะครับ อ่า
ใช่
ด้วยนะคะเราจะดูตาเปล่าดูไม่ได้
ตำเราต้องตำเป็นน้ำก่อนแต่อันนี้พอลงไปเสร็จแล้วก็คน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 เลยเพราะว่าเราจะ
ใช่
อ๋อ
ตำอย่างนี้ไม่ได้มันจะเละ
เป็นสูตรเด็ด
สูตร
โอ้ สูตร
สูตรแล้วแต่
แล้วแต่มึง
อันนี้ชิมได้แล้วเนี่ย
ใช่ชิมได้อ่ะชิมได้อ่ะชิม
เดี๋ยวดูหน้าตาก่อนครับ ท่านผู้ชม
นี่คือน้ำ
นี่คืออันนี้เขาเรียกน้ำยำ
ยำ
น้ำยำใส่ปลาร้า
น้ำยำใส่ปลาร้า
เอาใส่น้ำตาล
แซ่บบอก ขาดอย่างขาดอร่อยกูว่า
ยัง
ขาดคนกิน
มัน
หนูชิมก่อนมานี่หนูต้องชิมเอง
มัน
ก็ใส่
ความเค็มอีกหน่อยนี่
ต้องใส่ปลาร้าอย่างเดียว
ใช่ไหม
ใช่
เพราะเผื่อว่าใส่นี่เข้าไปไง
ยังไม่เปรี้ยวเลยเจ๊
ไม่เปรี้ยวไม่หวาน
ไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่เผ็ดไม่อะไรเลย
เอาจ้ะ มันต้องเพิ่มอีก
ใช่ใช่ไหม
ปริมาณ
อยากโดนฉันแกงว่ะ
ปริมาณโอ้โหดูลีลา
เปรี้ยวแล้ว
ปริมาณ
เขย่าแล้ว
คนลงเองลีลาปริมาณ
เขย่า
คนลงเองลีลา นี่
ค่ะ
พอโอ้ย
โอ้
เบิดครึ่งขวด
เมื่อกี้ลงไปเกือบครึ่งขวดใช่พี่น้องครึ่งขวดเลยเมื่อกี้
ไม่ได้ตักกิน
เอาละอันนี้ตั้งใจป่ะเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเชื่อว่าอร่อย
อร่อยแน่นอนเอาละบัดนี้
อันนี้ใส่
มาลองดูกันครับว่าอร่อยมันก็ต้องอร่อยนะเนาะเนาะ
ด้วย
นี่กำลังแบบ คนละแล้วก็ใส่
มา ใส่ลงไป
แต่เมื่อกี้ก็คือ
คนลงไปเลย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
กับหอม
กับหอมแขกแล้วแต่ใส่แล้วแต่คนมาก็ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่คนมา
แค่
เป็นไงเป็นไง
พอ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  พออร่อยแล้ว
ขอดูหน้าตาหน่อย
อ่ะ
หน้าตาในครก
โอ้ไม่ในครกนี่ดูยกครกมันยังไม่รู้เขาอยู่
เอายกโคกก่อน
สับก่อน
โอ้โห
ใช่
ดูก่อนดูนี่ฮะหน้าตา
เป็นเพราะปลาร้าหกเมื่อกี้นี้เท่านั้น
นี่นะ นี่ฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย
ถ้าปลาร้าไม่หกนี่ไม่ได้เลยนะ
นี่ ขั้นตอนต่อไปก็คือ
มาเอามา
เอานี่นะปลาหมึกกับกุ้งที่เอาไปลวกมานะครับ
ใช่ ใส่คนๆ
จ้า
ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยคน
เดี๋ยวเทด้านไหนเอานี่เทลงนี่เหรอ เอาที่เทลง
เอาอันนี้เท
อันนี้เทตรงนี้
มันก็ล้นสิค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคนไปเลยค่ะ
พอแล้ว ค่อยๆ มา
อะไร
ก็คือเอาลงไปในครกเลย
ใช
จ้า
่
ล้นยังไงล้นมันล้นไง
คือการทำกินอย่างเงี้ยแล้วแต่ความสะดวกของคุณผู้ชมนะคะว่า
จะ
จะทำแบบไหนสะดวกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเอาโอเคเจ๊พอแล้วเต็มครกแล้ว
ข้างนอกก็ได้ อันนี้ออกจะเทตรงนี้นี่
อ๋อเทลงนี่เลย
เทลงถาด
จ้า
ต่อไปก็เดี๋ยวจะมาเท ดู
มา
เบาๆค่อยๆค่อยๆโอ้โหดู
อืม
เทลงมาแล้วครับเทลงมาแล้ว
อืมอืม
ลงมาแล้ว ดูฮะ
อืมอืมไปลงไปค่ะ
ดูครับ โอ
ลงไปเทล้งไปเลยจ้า ต้องกินแล้ววันนี้กวาดโต๊ะอยู่ทั้งวัน
ดูครับดู
เอามาเลยอ่ะ มันคือยาวแท้
เอาเจ๊บอกยาวๆจานเขา
ยาวปะ
หน้าตา
อันนี้จานเขา
ยกถาดใหญ่ๆครับ ยกถาดนี้ดูกันใหญ่ๆโอ้โหดูนี่ เสร็จเรียบร้อยนี่ก็คือเมนู
ตำเกาเหลา
ตำเกาเหลา
ตำเกาเหลาทะเล
ใช
ใช่
ป่ลาหมึกกุ้งนี่ปลาหมึกกุ้งเรียบร้อยนี่ฮะ
แล้วแต่จะใส่ปลาหมึกกุ้งปู
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
ใช่ค่ะ
หอยได้หมด
เต็มถาดเลย
กินน้ำมาด้วยนะ
นี่ตักเอาน้ำมาด้วยตักเอาน้ำด้วยตักเอาน้ำด้วย
เอาช้อนนี่ต้องช้อน อร่อยไหม
น้องตองลองดู
อร่อยไหม
ทำเอง
กรอบ
ฝีมือตัวเอง
แซ่บมาก
แบบ
เยี่ยม
อร่อย
นี่
ลองกินดูพี่เต้ย
ไม่เชื่อ ตัวเองทำเองมันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วต้องให้คนอื่นชิมก่อน
อร่อยแน่นอน
มาโกเด้งมาชิมดู
ยัง
แล้ว <laughs> นึกจะให้โกเด้งชิม มา นี่ต้องให้
อะไร
บ่าวเต้แกซิม
อร่อยไหม เป็นไง พอดีป่ะ
ก็รสชาติโอเคเลยครับใช้ได้มาก
เป็นไงเห็นไหม
ยังไม่เข้าปากเลยดูใช่ไหม มานี่เนาะดูใกล้ๆครับดู
มาทำไม
ชิ้นดูน้ำเห็นไหมฮะมีน้ำด้วยเนี่ย
เป็นจังได เผ็ดบ่
เผ็ดไม่เท่าไหร่เอาจริงๆเลยนะ เผ็ดไม่เท่าไหร่แต่ความเปรี้ยวได้ เปรี้ยว
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
เย้
รวม
ผ่านไหมคะ
ผ่าน
กี่คะแนน
เอากี่ ให้เต็มเท่าไหร่
10
เต็ม10ให้9
เย้ก็ถือว่าผ่าน
มันก็
อันนี้จริงๆจริง
แต่จริงต้องเป็นพริกแห้งจะอร่อยมาก
พริกแห้งแล้วเพิ่มนิดหอม จริง จริงจริง
เผ็ดไม่เผ็ด
โอ้ยบ่เอาเด้อส่วนบ่ไหวว่ะ
แล้ว ปลาหมึกชิ้นมันชิ้นตัวชิ้นโตๆเนาะกับกุ้งเนาะ
มันสิไง ต้องกินกับ
จะกินอะไรก็ดูโอ้โหดู
เป็นไง
เอาละครับนี่เป็นไงฮะสูตรแซ่บ
ฝากไว้
ของน้องตอง แล้วก็วันนี้สาวเกียร์น้องตองช่วยกันทำนะครับเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้บ่าวเต้ยกินนี่นะฮะนี่อยู่ในมือ
ค่ะ ตำเกาเหลา
ตำเกาเหลาทะเล
เกาเหลาทะเลนะคะฝาก
นะฮะ
แล้วแต่ก็ได้
ไว้
คนไหน
มีปูไหม
ที่อยากไปตำก็เอาสูตรนี้ไปทำกินแซ่บๆกันได้นะครับเนาะ
ใครมีอะไรก็ในตู้เย็นก็เปิดดูแล้วก็ทำกินอ่ะ
ช่วงนี้ก็ไม่ไปไหนก็ทำหาอะไรทำกินที่บ้าน
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องตองนะครับคนสวย
ขอบคุณค่ะ
สาวเกียร์น้ำนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่มาทำอาหารเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวน้องตองสัญญาว่าจะพาไปเที่ยว
จะพาไป
นะ
ให้มันพ้นโควิดก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้โควิดแรงมากก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
นี่
ไปไหนก็ใส่แมส
ตอง
เจลล้างมือแอลกอฮอล์ด้วย
ไม่ใช่ล้างมือนี่เห็นน้องตองไปฉีดทั้งตัวเลย
อาบน้ำค่ะ อาบน้ำ
<laughs> ฉีดพ่นทั้งตัวเลยฮะ
เราต้องไม่เป็นพาหะให้ตัวเองแล้วก็ผู้คนอื่น
นี่ ที่ว่าดีเราต้องช่วยกันถ้าไม่ช่วยกันมันก็ไม่ผ่าน
ใช่ค่ะ
นะ อันนี้นะโอเคครับขอบคุณสำหรับติดตามชมนะครับคลิปนะครับมวลๆนะครับก็สนุกสนุกเฮฮากันไปเรื่อยๆ
เอาเหรอ
อร่อยอ่ะ
นะครับผมนะเดี๋ยวฝากติดตามในคลิปหน้านะครับผมกับบ่าวเต้ยแล้วก็ทีมงานน้องๆนะครับไปกันเรื่อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีครั
จ้า สวัสดีค่ะ
บ